สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพาเพื่อนๆมาดูห้องสุดฮอตเลยนะที่ Tallawong นะคะ คือ Tallawong Green นะเดี๋ยวตามเปิ้ลมาดูเลยนะคะ ว่าห้องอ่ะสวยขนาดไหนนะคะ ตามเลยค่ะ เป็นกระเบื้องนะคะ เป็นลายไม้นะ ก็คือใช้อย่างดีเลยนะ แผ่นใหญ่นะคะ แล้วก็ครัวนะคะ มาพร้อม4 cooktop หัวเตานะคะ ยี่ห้อ Bosch แล้วก็มีเครื่องดูดควันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวไปให้ดู รุ่นใหม่นะ เขาทำอย่างดีเลยนะ คือเขาทำที่ดูดควันนะปล่องท่อนะคะ ออกนอกตึกไปเลยนะ ไม่ว่าเพื่อจะ cook กลิ่นอะไรขนาดไหนนะ เอาอยู่แน่นอน ไม่มีควัน ไม่มีกลิ่นในห้องแน่นอน ก็มาพร้อมกับเตาอบนะคะ ยี่ห้อดังนะแบรนด์ดังจาก Bosch นะคะ แล้วก็เครื่องล้างจานนะคะ ตู้เขาก็บิ้วนะ จากพื้นนะคะ ติดเพดานเลยนะคะ แล้วก็ใช้ไฟดาวไลท์มาพร้อมกับตัว island นะคะ ที่มีอ่างล้างนะคะ ก็คือ two bowl sink นะคะ ในส่วนของ living room นะเขาก็จะมีตัวที่เก็บ pantry นะคะ ก็คือค่อนข้างกว้างทีเดียวเลยนะ กว้างมากๆ มากๆ มากๆ มากนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปดูตัวห้องนอนก่อนนะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ เป็น second room ที่ใหญ่มากๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะว่าใหญ่ขนาดว่าวางเตียงเนี่ยไซส์ใหญ่ได้ แล้วก็มีโต๊ะข้างเตียงนะคะสองข้างเนี่ย ใหญ่จริง ๆ เลย พรมนะคะ ก็เป็นพรมแบบผสมวูนะคะ เดินแล้วจะนิ่มเท้ามากเลยเดี๋ยวเปิ้ลใช้ดูหน้าต่างก็ใช้หน้าต่างบานใหญ่นะคะ เราก็จะมองออกไปนะก็จะเห็น green นะ สมชื่อที่เรียก Tallawong Green นะคะ อันนี้นะถ้าเพื่อนมองจากในห้องหน้าต่างนะจะเห็นตรงนู้นเลยนะคะ ก็คือ station นะ เดินไปประมาณ 150 เมตรนะคะ ใกล้จริงๆเลยนะ สะดวกสบายจริงๆ เป็น metro ที่สามารถตรงเข้า Chatswood ได้เลยนะคะ ก็จะดูคุณภาพนะคะของห้องเนี่ยก็ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะคะ มาพร้อมกับแอร์นะ แล้วก็ดาวไลท์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ living room นะคะ ค่อนข้างกว้างกว้างมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็มาดูในส่วนของ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็น oversize เหมือนกัน ถ้าจะเห็นจากเตียงที่วางแล้วก็โต๊ะข้างเตียงเนี่ยวางแล้วก็ยังเหลือเนื้อที่อีกนะคะเนี่ย ห้องนี้เป็นห้อง master นะคะ ก็คือเป็น walk-in closet นะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาเขาไปดู walk-in closet ถ้าเพื่อนๆอยากดูของจริงนะ ก็โทรนัดมาคุยกับเปิ้ลได้นะ เปิ้ลพามาดูห้องตัวอย่างจริงเลยนะคะ เนี่ยเป็น walk in closet เป็นห้องที่ใฝ่ฝันของสาวๆนะ คือแบบแต่งตัวเดินเข้ามาแล้วก็ทะลุมาห้องน้ำเลย ห้องน้ำเนี่ยก็ดีไซน์ได้แบบสวยมาก เนี่ยก็กระจกบานนะ ตั้งแต่เอวเลยนะคะ แล้วก็จนถึง เพดานเลยนี่เห็นไหม แล้วก็มาพร้อม hand shower นะคะ ตรงนี้ พอเราอาบน้ำเสร็จนะปุ๊บออกมาปุ๊บเราก็หยิบเสื้อผ้านะ แต่งตัวนะ ออกจากห้องนอนนะคะ เนี่ย ได้เลย เขาดีไซน์แบบว่าห้องนอนนะ มีกระจกนะ มองออกไปข้างนอกนะ เห็นความ green นะคะ ออกมา อันนี้ไปดูของ balcony
หนึ่ง จริงๆพี่น่าจะพี่ชอบห้องครัวใช่ไหม
ในส่วนของ balcony นะคะ ก็ค่อนข้างกว้างทีเดียวเลยนะ balcony เนี่ย เราก็จะมองเห็นตึกที่สร้างเสร็จแล้วด้วยนะ ว่ามันใกล้ station ขนาดไหน ขนาดเรามองจากห้องที่เราอยู่เนี่ย เรายังมองเห็นสถานีเลยค่ะเนี่ย metro เนี่ย Tallawong ใกล้มากๆ นั่งไปแค่หนึ่งป้ายก็ถึง Rouse Hill นะคะ แล้วก็โปรเจกต์ตรงข้าม กับ station เนี่ยก็จะมี shopping center ด้วยนะคะกำลังสร้างอยู่เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากมาดูตัวอย่างห้องที่นะคะ ก็ติดต่อเปิ้ลได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ เบอร์ 047856456 นะคะ แล้วเปิ้ลจะพามาดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ